ครับผม ครับสวัสดีครับผมพ่อกันแล้วครับก้อนคำอิสานแม่เจ้าเก้าเจ้าเดิม บ่าวผู้หายไงบ่าวคนจนครับ เมื่อนี้ผมก็ได้ติดตามแม่ พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยมีแล้วครับรถตีดินปั้นดินครับ เมื่อนี้วันที่สิบมิถุนายนหกสิบสี่ครับ ไปติดตามชมเลยครับ ครับประชมต่อรถปั่นดินพ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับ วันนี้ปั้นเขาต้นงากล้วยกล้วยครับวันนี้ครับ ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอีสานบ้านแมดเด้อครับ หักก้อนคำนิดๆขอเดินโดนครับ ครับวันนี้ผมก็ได้มา นำรถไอ้ปั้นดินของไอ้พ่อเจริญพัฒนาเฮียตุ้ยมาครับสองพันยี่สิบเอ็ดครับ วันนี้ครับ พี่ละครับว่าแถวไอ้คู่พนังพี่ละครับบ้าน บ้านบุ้งค่าพี่ละครับวันนี้ครับ ความด้วยบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ครับวันนี้บรรยากาศดี ดีครับวันนี้ครับวันที่สิบมิถุนายนหกสิบสี่ครับ โอ้ละครับท้องฟ้าครับครึ้มฝน มืดมากแล้วครับ กาบตกแล้วครับกาอากาศเย็นดีครับ พี่ละครับเพิ่งกับมาตี ปันหน้า เนี่ยครับ หน้าแปลงใหญ่ครับ ครับพี่น้องไว้เที่ยวนี้ผมก็เตรียมลาพระจ่ายไปก่อนเด้อครับ แต่ว่าพอสิปั้นแล้วหน้าสิบแปดไร่ครับ ผมก็ที่จากพี่น้องไปก่อน แต่ว่าพอสิปั้นแล้วก็สิบแปดไร่ก็โดนอยู่ครับ อีกบักหลาย ผมก็ที่จากพี่น้องไปก่อนครับคลิปหน้าพอกันไหม คลิปนี้ก็ขอไปก่อนครับ สวัสดีครับผม